ตอนที่ 8 ห่วง พระสนมตัวบางโวยวายเสียงดังอยู่ข้างๆ เซี่ยปิงเอ๋อหมดซึ่งความอดทน ก็อุ้มอีกคนขึ้นพาดบ่า อะ ปล่อยนะ คุณจะทำอะไรอะ องค์ชายผู้เย็นชาไม่ได้ตอบคำถาม แต่แบกพระสนมที่ดิ้นขลุกขลักไปมานั้นเข้าไปในตำหนัก แล้วก็ปิดประตูเสียงดัง บนเตียงใหญ่ ปิงเอ๋อวางอีกคนลงอย่างไม่เบามือนัก แล้วก็โถมกายเข้าทับ คนที่แสนจะโวยวายเก่ง อย่านะ จะทำอะไร คุณจะทำกับผมแบบนี้ ซาตานอะไรเข้าครอบครองจิตใจขององค์ชายกัน ถึงได้ใส่อารมณ์กับพระสนมด้วยการจู่โจมจูบ อย่างคนเอาแต่ใจแบบนี้ อย่า ริมฝีปากนั้นบดเบียดรุนแรง เขากำลังบังคับให้อีกคนอยู่ใต้อำนาจของเขา มือเล็กก็ทุบตีแล้วก็ข่วนองค์ชายไปหลายที่ ก่อนที่องค์ชายจะซุกไซเข้าที่ซอกคอขาว สุดท้ายซื่อไฉก็รวบรวมกำลังทั้งหมดที่มี ผลักอีกคนออก ผมบอกให้หยุดไง องค์ชายอึ้งแล้วก็นิ่งค้างไปกับพฤติกรรมของพระสนม คุณไม่มีสิทธิ์ทำกับผมแบบนี้นะ ซื่อไฉตาแดงด้วยความโกรธและรู้สึกผิดหวัง องค์ชายที่สง่างามทั้งร่างกายและจิตใจ บัดนี้ดูเหมือนเป็นคนไร้ซึ่งความอ่อนโยน มือเล็กยกขึ้นเช็ดปาก เจ้ารังเกียจข้าอย่างนั้นเหรอ ใช่ ผมรังเกียจ พฤติกรรมที่คุณทำกับผมแบบนี้ คุณกำลังดูถูกผม คิดว่าผมอยู่ในสถานะที่ด้อยกว่า ถึงได้ข่มเหงรังแกอย่างนั้นเหรอ พูดไปก็โมโหทั้งผิดหวัง ปิงเอ๋อก็หูแดงก่ำ เจ้าถวายตัวมาเพื่อเป็นพระชายา เขาก็ย้ำซ้ำๆอยู่กับเรื่องเก่าๆ เหมือนว่าพูดกันไม่เข้าใจ ผมก็ถวายไปแล้วไง กี่ครั้งแล้วล่ะ ผมไม่ได้ผิดคำพูด ผมอยู่กับคุณฉันสามีภรรยา ฮึ ก็มีแต่คนนิสัยแย่อย่างคุณนั่นแหละ ที่กำลังจะผิดคำพูดต่อผม เจ้าบอกว่า ข้าจะมีชายากี่คนได้ใช่หรือเปล่า จะรับใครมาเป็นสนม ก็แล้วแต่ข้าใช่หรือเปล่า หัวใจของเจ้าช่างด้านชานัก ข้างในนั้นมันทำด้วยอะไร ถึงได้พูดแบบนั้นออกมาได้ หากเจ้าไร้ซึ่งความรู้สึกต่อข้า พูดแล้วเขาก็เริ่มตะกุกตะกัก ปิงเอ๋อกำลังเสียงสั่น ก็ใช่ไง พอผมได้กลับบ้านแล้วคุณก็ค่อยมี หัวใจเจ้าช่างด้านชา ในเมื่อมันไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้ว ต่อให้ข้าทำอะไร เจ้าก็คงไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยใช่ไหม ได้ เอาละ สิ่งใดข้าได้ลั่นวาจาเอาไว้ ข้าก็จะพยายามทำเต็มที่เพื่อช่วยเหลือเจ้า เจ้าจงวางใจเถิด หากแม้นข้าไม่ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ข้าก็จะไปขอร้องให้องค์ชายใหญ่ มีเมตตาต่อเจ้า คุณต้องขึ้นสิ บอกแล้วไงว่าไม่ใช่แค่เพื่อผม แล้วอีกอย่าง เรื่องพระสนมที่ข้าควรจะมีเพิ่มอย่างที่เจ้าแนะนำ ข้าขอขอบน้ำใจเจ้า ว่าแล้วองค์ชายก็เดินไปหยิบเสื้อคลุม แล้วก็เดินตรงไปที่ประตูบานใหญ่ นี่ คุณหมายความว่า คุณจะมีคนอื่นตอนที่ผมยังอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ เซี่ยปิงเอ๋อไม่ตอบ แต่ปิดประตูแล้วก็เตรียมออกไป ผมไม่อนุญาตนะ นี่ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ เสียงประตูบานใหญ่ปิดลงเสียงดัง พร้อมกับความโมโหโกรธาของคนตัวบางที่นั่งอยู่ที่เตียง สองมือกำแน่นจนเจ็บมือไปหมด ปิงเอ๋อจะบังอาจเกินไปแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้รู้สึกว่ารักหรือว่าหึงหวง แต่การที่อีกคนจะไม่ไว้หน้ากันขนาดนี้ มันก็เกินไป ป่าไผ่ที่เย็นเยียบ องค์ชายกลับมาก็เรียกประชุมทหารองครักษ์ เพื่อนัดวันว่าจะเข้าประลองกับองค์ชายใหญ่เมื่อไหร่ ก็คงไม่เกิน7 วันนี้ ถึงแม้ว่าใจลึกๆนั้น เขาอยากรั้งให้พระสนมอยู่กับเขาไปนานๆ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมปล่อยมืออยู่ดี ด้านซื่อไฉตั้งแต่องค์ชายออกมาเพราะว่าทะเลาะกัน คนตัวบางก็โมโหหงุดหงิด เที่ยวเดินไปถามคนนั้น คนนี้ ว่าองค์ชายเสด็จไปที่ใด องค์ชายเสด็จกลับไปที่ตำหนักเล็กแล้วเพคะ หืม กลับไปตำหนักเล็ก โดยที่ไม่ได้เอาผมไปด้วยอย่างนั้นหรอ จะบ้าไปแล้วหรือไง ผมเป็นสนมของเขานะ ผมเป็นเมียเขานะ องค์ชายสั่งไว้แต่เพียงว่าให้ดูแลพระสนมให้ดี ต้องการสิ่งใดให้หามาให้ ข้าวปลาอาหารอย่าให้ขาด อีกหลายวันกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา หลายวันเลยเหรอ ปิงเอ๋อจะทำเกินไปแล้วนะ พูดไปก็หน้าแดงร้อนด้วยความโมโห เอารถม้าออกได้ไหม ผมจะกลับตำหนักเล็ก เห็นทีจะไม่ได้หรอกเพคะ องค์ชายสั่งห้ามเอาไว้ ไม่ ผมจะไป ถ้าเกิดว่าพระสนมจะเสด็จไปจริงๆแล้วล่ะก็ ขอให้เป็นวันพรุ่งนี้จะดีกว่า เพราะว่าองค์ชายคงจะมาเอาโทษพวกเราแน่ๆ หากปล่อยให้พระสนมเดินทางออกไปในตอนนี้ กว่าจะถึงตำหนักเล็กก็จะมืดค่ำ ขอร้องให้พระสนมทบทวนคำสั่งเถอะนะ ได้ฟังอย่างนั้นก็ฉุกคิด เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนไปด้วย เดี๋ยวนี้องค์ชายเสี้ยหุนหันพลันแล่น พูดจาไม่ค่อยรู้ความ ประเดี๋ยวก็จะเอาอารมณ์มาลงที่บ่าวไพร่ สุดท้ายซื่อไฉก็ยอมกลับเข้าไปในตำหนักใน พออาบน้ำอาบท่าแล้ว ก็ไม่ยอมกินข้าว ในหัวใจมีแต่ความหงุดหงิดงุ่นง่าน ปิงเอ๋อจะไปหาสนมเพิ่มที่ใดกัน หอคณิกามันมีอยู่ที่ไหน สมองคิดเตลิดไปไกล นอนไปก็ไม่หลับ กระสับกระส่ายอยู่คนเดียว ยามเช้า ซื่อไฉเดินทางไปที่ป่าไผ่ตั้งแต่เช้าตรู่ ไปถึงก็พบว่าองค์ชายไม่ได้อยู่ที่นั่น สอบถามได้ความว่าจะไปเตรียมการประลอง ให้คนไปส่งผมที่วังอัคคีที ซื่อไฉเป็นเดือดเป็นร้อน อยากตามไปดูพระสวามี กลัวว่าจะเป็นอันตรายก็อีกส่วนหนึ่ง อยากไปพบหน้าพูดคุยก็อีกส่วนหนึ่ง ว่าแล้วก็ไม่ได้ฟังความอะไร มุ่งหน้าไปที่วังอัคคีทันที ด้านเซี่ยปิงเอ๋อ เขากลับมาจากการซ้อมการประลองก็มีคนรายงานทันทีว่าพระสนมเดินทางไปที่วังอัคคี ซื่อไฉ ยังไม่ทันได้หยุดพักเหนื่อย ก็รีบควบม้าออกไปโดยลำพังในทันที ตอนที่ 9 ตัดใจ ซื่อไฉเดินทางมาถึงวังอัคคีด้วยความร้อนใจ แล้วก็บ่นมาตลอดทาง ทำอะไรทำไมไม่บอกกันนะ รู้ไหมว่ามันอันตรายแค่ไหน คอยดูนะถ้าผมเจอคุณแล้วก็ ผมจะบ่นให้หูชาเลย เมื่อถึงแล้วก็ให้คนขับม้ารออยู่ที่หน้าวัง ส่วนตัวเองก็เข้าไปแต่เพียงผู้เดียว มาถึงประตูเมืองก็เจอนายทหารกั้นทางเอาไว้ ผมมาตามหาองค์ชายเซี่ย บอกให้เขามาพบผมเดี๋ยวนี้ องค์ชายของเจ้าจะมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร กลับไปซะ อย่ามาเพ่นพ่านอยู่ที่นี่ ผมไม่เชื่อหรอก ยังไงซะ ผมก็จะต้องได้เจอเขา การประลองควรจะเกิดขึ้นที่สนามกลาง ไม่ใช่มานอกกรอบแบบนี้ ถ้าไม่ให้ผมเข้าไป ก็ไปตามเขามาให้ผมเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามีการโวยวายจึงมีคนนำเรื่องไปแจ้งองค์ชายเฉินหลู่ สนมของปิงเอ๋องั้นเหรอ ไปนำตัวมาให้ข้า ที่ท้องพระโรง ซื่อไฉรีบเข้ามาด้านใน เพราะคิดแต่ว่าจะได้เจอกับปิงเอ๋อ หัวใจที่ร้อนรุ่มไม่ได้ระมัดระวัง หรือว่าสนใจอะไรรอบตัว มาถึงก็มองหาไปทั่ว เฉินหลู่เดินเข้ามา สีหน้าท่าทางเขาไม่ได้ดูเป็นมิตรนัก มันมีความน่ากลัวแผ่รังสีอยู่ด้านใน มีอะไรกันเหรอพระสนม ถึงได้กล้าย่างกรายเข้ามาถึงวังอัคคีของข้า เซี่ยปิงเอ๋อ พระสวามีของผมอยู่ที่ใด มาตามหาปิงเอ๋อหรอกหรือ ข้านึกว่าเจ้าจะมาถวายตัวต่อข้าซะอีก เพราะอีกไม่กี่วัน ถ้าการประลองเกิดขึ้น อย่างไรเสียชัยชนะจะตกเป็นของใคร มันก็ย่อมเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว ความจริงเจ้าควรจะออกไปบอกให้เขายอมจำนนต่อข้านะ จะได้ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ หรือว่าบางที อาจจะสิ้นชื่อเซี่ยปิงเอ๋อไปเลยก็ได้ เขาพูดด้วยวาจาที่เย้ยหยันและวางท่า ซื่อไฉกำหมัดแน่น ผมไม่ถวายตัวต่อใครทั้งนั้นนอกจากเขา คนน่ารังเกียจเช่นคุณ เพื่อราชบัลลังก์หรือเพื่ออำนาจ คงคิดจะฆ่าแกล้งผู้อื่นให้สิ้นไปเลยสินะ ถึงตอนนี้ผมรู้แล้วว่าองค์ชายเซี่ย พระสวามีของผม เหมาะสมที่จะขึ้นเป็นฮ่องเต้มากที่สุด และเขาจะต้องได้ขึ้นแน่ หมับอ๋อ ปากดีนักนะ มือที่แข็งเหมือนคีมคีบเหล็กนั้นบีบที่คางเล็กแววตาเกรี้ยวโกรธมือเล็กจับข้อมือองค์ชายเฉินเอาไว้และพยายามจะดึงออกแต่ก็สู้แรงเขาไม่ได้ ปล่อยพระสนมของข้านะ เสียงที่คุ้นหูดังมาจากด้านหลังมือแข็งนั้นถึงได้คลายแรงออกซื่อชัยหันไปเห็นก็เห็นองค์ชายเซี่ยยืนจังก้าอยู่หน้าประตูคนตัวบางรีบวิ่งเข้าไปหา คุณ ทำไมมาช้านัก เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ผมไม่เป็นไร คนตัวบางไปซ่อนอยู่ด้านหลังองค์ชาย พระสนมของเจ้า กระทำการล่วงล้ำต่อข้าก้าวเข้ามาถึงวังของข้าแล้วยังกล่าววาจาสามหาวข้าจะต้องลงโทษ เพราะว่าเขาเข้าใจผิด ท่านพี่โปรดให้อภัย ว่าแล้วก็โค้งคำนับด้วยความจำยอม จากนั้นก็หันหลังพาพระสนมเดินออกมา ทำผิดแล้วจะออกไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ องค์ชายเฉินเดินไปหยิบลูกธนูสองดอกเล็กแล้วก็โก่งคันธนูเล็งไปที่หลังของซื่อไฉปิงเอ๋อได้ยินจากด้านหลังก็ชักกระบี่แล้วก็หันกลับมาตวัดปัดป้องออกไปในเสี้ยววินาที โอ๊ย ธนูหนึ่งดอกนั้นมันถูกกระบี่ปัดออกไปในทิศทาง อื่นแล้วก็ปักอย่างแรงที่ฝาผนัง ส่วนอีกลูกมันก็ปักเข้าที่หัวไหล่ของเซี่ยปิงเอ๋อที่เอาตัวมาบังซื่อไฉเอาไว้ องค์ชาย คนตัวบางตกใจรีบเข้าประคองมือเล็กสั่นระริกไปหมดตาแดงเหมือนคนจะร้องไห้ปากสั่นเสียขวัญ หากว่าพระสนมของข้าทำความผิด ถือว่าข้าชดใช้ให้ด้วยธนูดอกนี้ เขากล่าวแบบนั้นแล้วก็กัดฟันอดทนกับความเจ็บปวดที่หัวไหล่จากนั้นก็ประคองกันเดินออกมาจากท้องพระโรงนั่น ระหว่างเดินทางซื่อไฉก็เป็นกระวนกระวายอยู่ไม่นิ่งถามอยู่ตลอดว่าองค์ชายเจ็บไหมปากก็เร่งคนขับม้าให้รีบเร่งฝีเท้าควบม้าไวๆปิงเอ๋อนั่งนิ่งเหงื่อการผุดไหลหวังว่าดอกธนูที่ไม่ได้เตรียมการเอาไว้แต่ก่อนนั้นจะไม่มียาพิษเคลือบเอาไว้ ตำหนักใน มีการตามหมอหลวงมาเป็นการด่วนและทำการกรีดเอาลูกธนูนั้นออกการแพทย์ที่ยังไม่ได้เจริญก้าวหน้าเหมือนเช่นปัจจุบัน ก็ทำให้คนตัวบางเป็นกังวลได้ยินเสียงร้องขององค์ชายหัวใจดวงเล็กๆกลับเจ็บปวดไปด้วย เพราะผมแท้ๆอย่าเป็นอะไรนะ ผมขอโทษ ซื่อไฉไม่ยอมนั่งแต่เดินวนไปวนมาอยู่ด้านนอกห้องนั้นที่มีการปฐมพยาบาลรักษาองค์ชายอยู่ใช้เวลาหลายชั่วยามหมอหลวงก็ออกมา เขาเป็นยังไงบ้างครับ พระอาการปลอดภัยดีแต่ก็เสียพระโลหิตไปมากอาจจะอ่อนเพลีย ให้พระองค์พักผ่อนเถอะพระสนม ผม ขอเข้าไปอยู่เฝ้าไข้ได้ไหม หมอหลวงก็พยักหน้าซื่อไฉก็รีบเข้าไปด้านในทันที บนเตียงใหญ่ หัวไหล่ด้านซ้ายยังคงมีเลือดซึมออกมาจากผ้าพันแผล ปิงเอ๋อนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ร่างบางเดินเข้าไปหาช้าๆแล้วก็นั่งเบาๆอยู่ข้างเตียง เจ็บมากไหม เจ็บมากเลยใช่ไหม ผมผิดเอง ผมทำคุณเจ็บ ก้มลงแล้วก็ร้องไห้ เอาแก้มแนบที่ฝ่ามือขององค์ชาย ข้าไม่เป็นไร เจ้าอย่าร้องไห้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแล้วก็ยกมือขึ้นมาลูบศีรษะของพระสนม ซื่อไฉจับมือองค์ชายมาแนบแก้ม ผมขอโทษ เรื่องที่พูดไม่ดีกับคุณ ข้าเข้าใจแล้วทุกอย่าง นับจากนี้ไป อยากให้เจ้าอยู่ห่างจากข้า เพราะข้าไม่อยากรู้สึกเจ็บปวด จากความผูกพันที่มีต่อเจ้าจนเกินหักห้ามใจ สักวันเมื่อเจ้าต้องไปแล้ว ข้าจะได้ทำใจไว้ ตั้งแต่วันนี้ องค์ชาย เจ้าออกไปอยู่ด้านนอกเถอะ อย่าทำให้ข้าต้องเจ็บปวดหัวใจ เพียงเพราะคิดว่าเจ้า รู้สึกอันใดต่อข้าเลย